รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ซึ่งก็มาตรงเวลาครับ บ่ายโมง 50 นาทีพบกันแล้วก็จะมีเนื้อหาสาระน่ารู้ให้ได้ติดตามกัน โดยนำเสนอที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้แหละครับ วันนี้เป็นเรื่องที่ได้นำมาจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนตุลาคมนะครับ ซึ่งหน้าปกก็จะเป็นภาพของคุณหมอพัชรีเถรกุล แพทย์ผู้ชำนาญการด้านโรคหัวใจประจำโรงพยาบาลรามคำแหง เพราะฉะนั้นนอกจากจะมีในเรื่องของปัญหาในเรื่องหลอดเลือดหัวใจอะไรแล้วที่คุณหมอพัชรีชำนาญทางด้านนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องอื่นๆที่มาแทรกเป็นสาระน่ารู้เบาๆให้ก็มีด้วย อย่างเช่น 2 เรื่องที่นำมาฝากในวันนี้ครับ ในเบรกแรกนี่ก็จะเป็นเรื่องที่ว่า ใครเข้าข่ายเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่อย่างไร จะมีการแยกแยะมาให้ทราบกัน จะได้ระมัดระวังหรือว่าไป แก้ไขกันได้นะครับ ถ้าหากว่ามีใครที่ใกล้ชิดรู้จักมักกี่กัน ก็อย่าปล่อยให้เขาไปสู่ความเครียดตรงอย่างนั้น แล้วก็จะกลายเป็นโรคซึมเศร้าในที่สุด ส่วนในเบรกที่2ก็จะเป็นเรื่องเบาๆอีกเรื่องนึงครับ ก็คือ จะตื่นนอนอย่างไรให้มีความสุข มาติดตามกันได้ทั้ง2เบรกนะครับ เอาเรื่องแรกกันก่อนเลยครับ ภาวะหมดไฟในการทำงานเป็นภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจที่เกิดจากความเครียดเรื้อรังในการทำงาน โดยอาการหลักๆก็คือมีความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ รู้สึกสูญเสียพลังงานทางจิตใจ มองความสามารถในการทำงานของตนเองในเชิงลบ ขาดความมั่นใจ รู้สึกไม่ประสบความสำเร็จจนไปถึงขั้นที่มองความสัมพันธ์ในที่ทำงานเป็นไปในทางลบ ผู้ที่มีอาการหมดไฟในการทำงานจะมีความรู้สึกในลักษณะของการทำงานในรูปแบบต่างๆ โดยแบ่งออกเป็น 6 รูปแบบด้วยกัน อย่างแรกก็คือภาระงานหนัก และปริมาณงานมาก รวมถึงงานมีความซับซ้อน ต้องทำด้วยความเร่งรีบ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ 2 ก็คือการขาดอำนาจในการตัดสินใจ จนกระทั่งไม่สามารถเรียงลำดับความสำคัญของงานได้ อย่างที่ 3 ก็คือไม่ได้รับการตอบแทนหรือรางวัลที่เพียงพอต่อสิ่งที่ตัวเขาเองนั้นได้ทุ่มเทไป รูปแบบที่ 4 ก็คือรู้สึกไร้ตัวตนในที่ทำงาน หรือไม่ก็ไม่เป็นส่วนหนึ่งของทีม อีกแบบก็คือการไม่ได้รับความยุติธรรม ขาดความเชื่อใจ และการเปิดใจยอมรับกับเพื่อนร่วมงาน อย่างสุดท้ายนะครับก็คือระบบบริหารในที่ทำงานที่ขัดต่อคุณค่าและจุดมุ่งหมายในชีวิตของตนเอง หากเกิดภาวะหมดไฟในการทำงานกับใครแล้วไม่ได้รับการจัดการ ก็อาจส่งผลต่อด้านต่างๆ ตั้งแต่ในเรื่องของผลทางด้านร่างกายก็คืออาจจะพบอาการเหนื่อยล้าเรื้อรัง ปวดเมื่อย ปวดศีรษะ ผลทางด้านจิตใจก็คือบางรายก็อาจจะสูญเสียแรงจูงใจ หมดหวัง หรือไม่ก็หมดหนทางที่จะช่วยทำให้รู้สึกดีขึ้น ส่งผลให้มีอาการของภาวะซึมเศร้าตามมาได้ ผลต่อการทำงานก็คืออาจจะทำให้ขาดงานบ่อย รวมไปถึงประสิทธิภาพในการทำงานที่ลดลง วิธีบำบัดรักษาอาการหมดไฟในการทำงานก็สามารถทำด้วยการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์ จัดลำดับความสำคัญของงาน ผ่อนคลายความเครียดด้วยการทำกิจกรรมที่ชอบ ลดหรือจำกัดระยะเวลาการใช้สื่อออนไลน์ ปรับทัศนคติในการทำงานโดยต้องเข้าใจว่าความเครียดในการทำงานเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ พัฒนาทักษะการปรับตัว การสื่อสาร และการแก้ปัญหา เพิ่มความยืดหยุ่นในการทำงานร่วมกับผู้อื่น และสุดท้ายก็คือการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้าง โดยพยายามหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับบุคคลที่มองโลกในแง่ร้าย ใช้เวลามากขึ้นกับคนที่เข้าใจและมองเห็นคุณค่าในตัวเองของผู้ที่เกิดปัญหานั่นเอง เป็นใครที่รู้จักมักกี่ก็ไม่อยากจะให้เขาเกิดปัญหาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวในเบรกที่ 2 อุ่นใจใกล้หมอ ที่เป็นฉบับประจำเดือนตุลาคมยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งไปพักผ่อนดูสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องที่2เนี่ยนะครับในเบรกนี้จะเป็นเรื่องที่ ทำไงตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วเนี่ยจะให้เรามีความสดชื่นสบายใจนะครับ อย่างหนึ่งหลายท่านเลย ก่อนนอนตั้งนาฬิกาปลุกครับ แล้วไม่ได้ตั้งว่าจะเลือกเสียงปลุกเป็นแบบไหน บางทีตื่นขึ้นมาก็ตกใจกับเสียงนาฬิกาปลุกเลยหงุดหงิดหรืออารมณ์เสียขุ่นมัวตั้งแต่เช้ามีวิธีครับที่จะ ทำให้เราสามารถตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาอย่างมีความสุขได้มีหลายอย่างเลยทีเดียวติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอกันนะครับ ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินหรือเคยได้ฟังมาบ้างแล้วกับคำพูดที่ว่าตื่นเช้านั้นเป็นกำไรในชีวิต เพราะอากาศยามเช้าจะมีความสดชื่นโดยเฉพาะยิ่งหน้านี้นะครับรวมถึงมีแสงแดดอุ่นๆที่ร่างกายของเราสามารถดูดซับวิตามินดีได้อย่างเต็มที่ที่สำคัญคือการตื่นนอนในแต่ละวันมีผลต่อการดำเนินชีวิตและการทำกิจกรรมในวันนั้นอีกด้วย เชื่อว่าบางท่านอาจเคยรู้สึกว่าเวลาตื่นนอนมาแล้วทำไมเหมือนยังนอนได้ไม่เต็มที่รู้สึกไม่กระปรี้กระเปร่าเหมือนยังง่วงอยู่จนบางทีนอนหลับต่อก็อาจจะทำให้ตื่นสาย ซึ่งในวันนี้อุ่นใจใกล้หมอมีทริคดีๆสำหรับการตื่นนอนที่จะทำให้ท่านรู้สึกสดชื่นในทุกๆเช้าพร้อมลุยวันใหม่ได้อย่างสดใสและมีอารมณ์ดีไปทั้งวันมาฝากกันนะครับ อย่างแรกเลยที่ได้กล่าวไปแล้วก็คือเปลี่ยนเสียงของนาฬิกาปลุกเสียนะครับการตั้งเสียงนาฬิกาปลุกทั่วๆไปที่เป็นสัญญาณกริ๊งออกมาอาจจะทำให้รู้สึกอารมณ์เสียจากการถูกรบกวนได้เหมือนกันแต่หากลองเปลี่ยนเสียงนาฬิกาปลุกเป็นเสียงเพลงที่ชื่นชอบเพลงสนุกสนุกหรือเป็นเสียงของธรรมชาติเช่นเสียงนกเสียงน้ำตกหรือเสียงจากนักร้องที่ท่านชอบเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรารู้สึกตื่นตัวหรืออารมณ์ดีมากขึ้น เมื่อลุกจากที่นอนแล้วก็หาโอกาสเดินไปรับแสงแดดอ่อนๆยามเช้าซึ่งจะทำให้สมองปลอดโปร่งนอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นฮอร์โมนให้เรารู้สึกสดชื่นไม่เฉื่อยชาหรืองัวเงีย และยังช่วยให้เรามีความสุขได้อีกด้วย จากนั้นก็ดื่มน้ำหลังตื่นนอน1แก้วก็จะช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นและรู้สึกปลอดโปร่งทั้งยังเป็นการเติมพลังให้กับสมองได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับอีกอย่างคือการเติมพลังด้วยอาหารเช้าการกินอาหารเช้านั้นทำให้ร่างกายมีพลังงานและก็มีเรี่ยวแรงที่จะสามารถทำกิจกรรมในแต่ละวัน แล้วถ้าหากได้ฟังเพลงโปรดไปด้วยนะครับก็จะทำให้ร่างกายได้รู้สึกเพลิดเพลินสดชื่นอารมณ์ดีรวมทั้งเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เช้าวันนั้นสดใสมากขึ้นอีกด้วย ทั้งสองเรื่องที่นำมาเสนอในวันนี้นะครับก็เป็น สาระที่น่ารู้น่าสนใจนำไปปฏิบัติได้นะครับ แล้วก็มีไว้ให้ท่านได้ติดตามในนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนตุลาคมซึ่ง ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนครับเพียงแต่เห็น QR code ก็ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดแชะ แล้วก็สามารถสื่อสารกับทีมงานของเราเพื่อที่จะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอพรุ่งนี้มะรืนนี้เราก็ยังมีสาระน่ารู้จากโรงพยาบาลสุขุมวิทในเรื่องของเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์มาเสนอกันเป็นประจำเช่นเคยช่อง 9 อสมท บ่ายโมง 50 นาทีเป็นต้นไปวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ